โดนัลด์ทรัมป์มองว่าการที่กลุ่มฮามาสคืนร่างตัวประกันอิสราเอลที่เสียชีวิตให้ล่าช้านะครับเรื่องนี้ยังไม่ถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงสันติภาพนะครับแล้วก็บอกว่าอาจจะต้องให้เวลากลุ่มฮามาสอีกสักพักหนึ่งนะครับในการค้นหาแล้วก็คืนร่างตัวประกันที่เสียชีวิตได้ทั้งหมดครับ สหรัฐมองว่าการที่กลุ่มฮามาสคืนร่างตัวประกันชาวอิสราเอลที่เสียชีวิตล่าช้า
To Hamas, to the rest of the world, that at some point the U.S.
ไม่ได้เป็นการละเมิดข้อตกลงสันติภาพ ระยะแรก
military might
โดยเจ้าหน้าที่อาวุโสที่ทำเนียบขาว2คนเปิดเผยกับสำนักข่าว
more directly engage? We won't need the U.S.
BBC ว่าโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันว่าแผนการปลดปล่อยฉนวนกาซาการปลดอาวุธกลุ่มฮามาสและการเปลี่ยนผ่านให้มีรัฐบาลใหม่ในกาซายังคงเดินหน้าต่อไปเหมือนเดิมนะครับแม้จะมีความล่าช้าเกิดขึ้นในเรื่องการส่งคืนร่างตัวประกันที่เสียชีวิตซึ่งอิสราเอลอาจจะมองว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงแต่ทางสหรัฐมองว่าเรื่องนี้ยังไม่เข้าข่ายการละเมิดข้อตกลงและไม่เป็นอุปสรรคต่อการสร้างสันติภาพให้เกิดในกาซา โดยเจ้าหน้าที่อาวุโสของทำเนียบขาวบอกว่าการที่กลุ่มฮามาสได้ปล่อยตัวประกันที่มีชีวิตทั้งหมด 20 คนครบทั้งหมดแล้วนะครับรวมทั้งได้ทำงานร่วมกับหลายๆฝ่ายเพื่อค้นหาแล้วก็ส่งคืนร่างของตัวประกันที่เสียชีวิตถือว่าเป็นการแสดงความจริงใจและก็ความตั้งใจจริงที่จะปฏิบัติตามข้อตกลง ทางสหรัฐก็ประเมินว่าการค้นหาและก็การส่งคืนร่างตัวประกันที่เสียชีวิตทั้งหมดอาจจะต้องใช้เวลานานหลายสัปดาห์เนื่องจากกาซาถูกอิสราเอลโจมตีเสียหายอย่างหนักการค้นหาร่างผู้เสียชีวิตภายใต้ซากปรักหักพังจึงเป็นงานที่ยากลำบากและต้องใช้เวลานานกว่าที่คิด จนถึงตอนนี้อิสราเอลก็ได้รับร่างของตัวประกันที่เสียชีวิตแล้ว 9 ร่างนะครับจากทั้งหมด 28 ร่างซึ่งทางอิสราเอลมองว่ามีความล่าช้ามากเกินไป ด้านกลุ่มติดอาวุธฮามาสก็เปิดเผยว่าขณะนี้ร่างของตัวประกันที่เสียชีวิตที่กลุ่มฮามาสหาเจอก็ได้ส่งคืนไปให้ทางอิสราเอลทั้งหมดแล้วและกลุ่มฮามาสบอกว่าต้องขอเวลาและขอการสนับสนุนด้านเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเพื่อเอามาช่วยค้นหาร่างตัวประกันที่เสียชีวิต ซึ่งเรื่องนี้ทางที่ปรึกษาของทรัมป์ก็เสนอว่าอาจจะมีการให้รางวัลประชาชนในกาซานะครับที่มีข้อมูลว่าร่างของตัวประกันชาว
After 748 days,
อิสราเอลที่เสียชีวิตนั้นอยู่ตรงไหนบ้าง
the last 20 living hostages
แล้ว ก็น่าจะมีการส่งผู้เชี่ยวชาญจากตุรกี
come home. After enduring the cruel captivity
ที่จะเข้าไปในกาซาเร็วๆนี้เพื่อช่วยค้นหาร่างตัวประกัน
of the Hamas terrorist
ขณะที่ทางกองกำลัง IDF ของอิสราเอลยืนยันนะครับว่ากลุ่มฮามาสจะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงที่ให้ไว้และทำทุกทางในการคืนร่างตัวประกันชาวอิสราเอลซึ่งขณะนี้ยังเหลืออีก 19 ร่าง ส่วนเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลได้เดินทางไปขึ้นศาลที่กรุงเทลอาวีฟเมื่อวานนี้นะครับเพื่อเข้ารับการไต่สวนคดีคอร์รัปชันที่กำลังดำเนินอยู่
After 738 days, the last
เนื่องจากเนทันยาฮูก็ตกเป็นจำเลยในคดีทุจริตหลายกระทงครับซึ่งเขาก็
20 living hostages after enduring
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
the cruel captivity of the Hamas terrorist organization.
แต่ว่าการพิจารณาคดีนะครับก็มีความล่าช้าเกิดขึ้นเนื่องจากว่า
Today, we return.
ช่วงที่ผ่านมานะครับก็เกิดสงครามนะครับในกาซาและก็ความไม่สงบในตะวันออกกลางจึงทำให้การพิจารณาคดีนั้นต้องหยุดชะงักไปหลายครั้ง ซึ่งเนทันยาฮูก็ยังคงยืนยันความบริสุทธิ์โดยย้ำนะครับว่าเขาไม่เคยกระทำความผิดใดๆแล้วก็บอกว่าคดีนี้เป็นคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองที่มุ่งจะทำลายชื่อเสียงของเขาในฐานะผู้นำประเทศ การเดินทางไปที่ศาลเมื่อวานนี้นะครับก็จบลงอย่างรวดเร็วเพราะเนทันยาฮูอ้างว่าเขามีไข้นะครับแล้วก็มีอาการไอจึงขอให้ลดเวลาที่ใช้ในการไต่สวนซึ่งศาลก็เห็นด้วยโดยในตอนแรกการไต่สวนมีกำหนดที่จะเสร็จสิ้นในเวลา 16:30 น.แต่ก็จบลงภายในเวลาไม่ถึง2ชั่วโมงและเนทันยาฮูก็เดินทางกลับบ้านนะครับโดยหมอของเขาแนะนำว่าเขาควรที่จะหยุดทำงานสัก 2-3 วันหรืออย่างน้อยก็ลดเวลาการทำงานในแต่ละวันให้สั้นลงจะได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นโดยหมอก็วินิจฉัยนะครับว่าเนทันยาฮูมีอาการของโรคหลอดลมอักเสบ เรื่องนี้ก็ทำให้เนทันยาฮูถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าถ้าเขาไม่สบายจริงๆแล้วทำไมก่อนที่จะมาที่ศาลเขาจึงได้เดินทางไปเยี่ยมตัวประกันชาวอิสราเอลตั้งหลายคนแล้วก็มีการพูดคุยกันแบบใกล้ชิดแล้วก็มีการกอดกันด้วย ซึ่งถ้าเนทันยาฮูไม่สบายจริงๆก็อาจจะแพร่เชื้อไวรัสไปให้ตัวประกันแล้วก็ครอบครัวนะครับที่เขาเดินทางไปเยี่ยม ซึ่งหลายๆคนก็ไม่เชื่อนะครับว่าเนทันยาฮูป่วยจริงแต่พอมาขึ้นศาลก็ใช้เป็นข้ออ้างครับเพื่อที่จะทำให้การไต่สวนนั้นจบลงเร็วกว่าเวลาเดิมที่กำหนดไว้ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการ TNN World Today แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจจากเราครับ